เธอเชื่อบ่ ต้นไม้อยู่เฮือนเฮานี่บ่เหลือใบจักใบเลย ด้วยความที่เฮามันเด็ดมากอะเนาะ <laughs> ว้าย กุญแจมันหล่นลงปุ้งล่าง ปุ้งล่าง ปุ้งล่าง ปุ้งปุ้งล่าง จิกกะดะบัมบัม
ถ้าอยากรู้ว่าเราแซ่บไหม ก็มาลองสิ
เอ้ย เอ้ย ก็เธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวย เพราะต้องการก็เธอน่ะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี
เป็นหยังบักฮาคิมันคือมาขอเลื่อนตีกับตัวร้ายขอนแก่นวันที่ 25 มันบอกว่าวันที่ 31 นะตำรวจลง มันให้บังโอมไปเบิ่งสนามแล้วสนามก็บ่ว่าง มันว่าจังซี่ ข้อยก็บ่เข้าใจมันคือกัน
ห้วย ส่ำตีกันตีไสก็ได้ตั๊ว
ธรรมดาแล้วหัวหน้า ซุมกล้ามใหญ่นี่ใจปลาซิว
เฮ้ย มึงอย่ามาว่าจังซี่เด้อ
แล้วมึงสิให้กูว่าจังใด
มึงเห็นดาวอยู่เอิกกูบ่ กูบ่ได้ดมกาวดึงดาวลงมาเด้ มันเป็นตำแหน่งกัปตันอเมริกากูเด้
กูฮู้จักแต่กัปตันแจ็คสเปโร่ บักควาย
อันนั้นข้อยก็ฮู้จัก
ตัวร้ายขอนแก่นเข้าคอร์สหนัก ฮาคิมันย้านมันฟิตบ่ฮอด มันก็เลยขอเลื่อนมาตีก่อน คันฮอดวันที่ 31 นี่ ตัวร้ายขอนแก่นมันสิฟิตเต็ม
แดดร่มลมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลอง ไม่มีบรั่นดีสีทอง ก็มีบรั่นดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไร เลี้ยงดวงฤทัยเสยสุรา อารมณ์ในรสของแอลกอฮอล์
ข้อยขอบอกเลยว่าชีวิตนี้นี่ อิหยังมันก็บ่ดีส่ำเหล้าดอก
ไม่ทัน
อีหลี กินลงไปโลด กินให้มันตายเขาก็บ่ฮักมึงดอก
เธอลูกเสี่ยเฮง ฉันเป็นเพียงหลานเก๊กฮวย เธอเป็นคนรวย แต่ฉันนั้นเป็นคนจน เธอนอนข้างเตี่ย แต่ฉันนั้นนอนข้างเตานะ เธอมีเชื้อเจ้า แต่ฉันนั้นมีเชื้อโจร เธอเป็นคนงาม เกินความใฝ่ฝัน อยู่เคียงกับฉัน ที่เป็นเด่นคน โอ้ย ฮัก ฮัก ฮักกันบ่ได้ดอ ก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์ เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูน เธอเป็นชาวกรุงที่งามตึงดวงตา ฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูน เธอไกลกว่าฉัน ดังดินกับฟ้า ดังหงส์กับกา ไม่เคียงคู่บุญ โอ้ยหา
อายิโนะโมะโต๊ะ ตะกะระ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คันใส่อุบาทว์อุบาย หมอยหลายๆ นี่โดนเหมือน